งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้ง ท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่า อดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำ ล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่ง เพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำ ครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำ ท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารโรงเรียน พี่น้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เนื่องในวันที่ สามสิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันเกษียณอายุของข้าราชการ ซึ่งปีนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตมีพี่น้องข้าราชการที่จะเกษียณเนี่ยจำนวน สิบห้า ท่าน ประกอบไปด้วย บุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตจำนวน สี่ ท่าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน สอง ท่าน ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่ง ท่าน ข้าราชการครู เจ็ดท่าน และนักการภารโรง หนึ่ง ท่านในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เราชาวสปป.ภูเก็ต ต้องขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับทุกท่านที่ได้เดินบนเส้นทางชีวิตราชการตั้งแต่ก้าวแรก จนมาถึงก้าวสุดท้ายในวันที่ สามสิบ กันยายน ผมคิดว่าท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ผ่าน อุปสรรค ปัญหาต่างๆผ่านความทุกข์ยากผ่านร้อนผ่านหนาว จนทำให้ทุกท่านเนี่ย เข้มแข็ง และแข็งแกร่ง ประดุจเพชร ประสบการณ์ ที่ท่านได้ ดำเนินการมาตลอดช่วงชีวิตราชการ ทั้งในเรื่องของคุณงามความดี สิ่งที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติ ทั้งในระเบียบแบบแผนของทางราชการ หรือแม้แต่กระทั่งการเป็นแบบอย่างให้กับ เพื่อนครูด้วยกัน เป็นแบบอย่างให้กับผู้ใต้ผู้ผู้ใต้บังคับบัญชา ให้กับพี่น้องประชาชน และชุมชน ใน บริบทพื้นที่ใกล้เคียงของท่าน สิ่งเหล่านี้ ประจักษ์แสดงให้เห็นถึง คุณงามความดี ที่ท่านได้ทำให้กับ โรงเรียนทำให้กับ สังคม และก็ประเทศชาติ นับได้ว่าท่านเป็นผู้ที่ได้เสียสละ ในการปฏิบัติราชการ เป็นอย่างสูง ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้ทุ่มเทเสียสละโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านได้พัฒนาคุณภาพนักเรียน ของ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต จนทำให้สปป.ภูเก็ตเราเนี่ย นะครับ มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล นะครับเป็นที่ชื่นชมยอมรับทั้งในจังหวัด และก็เขตพื้นที่ใกล้เคียง ความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเท่านั้น แต่ความสำเร็จที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นคุณงามความดีของพี่น้องเพื่อนครู ทุกท่านที่จะเกษียณในปีนี้ ท่านครับ หากท่าน มีโอกาส มาเยี่ยม มาเยี่ยมเยียนนะครับแวะมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เราชาวสปภูเก็ตก็ยินดีต้อนรับท่าน ด้วยความยินดียิ่ง และหากท่านมีอะไร ที่จะให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราชาวสปสปปภูเก็ต ที่จะให้ช่วย เกื้อกูลก็ยินดีรับใช้ตลอด นะครับ ในโอกาสนี้ ก็ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี บารมีของหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงดลบันดาลให้ท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญมีอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสำลีวรรณวัฒนา ตำแหน่งปัจจุบันนักวิชาการเงินและบัญชีระดับชำนาญการพิเศษ กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต มีความภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินนี้ได้เป็นข้าราชการไทย นับรวมเป็นเวลา สามสิบแปด ปี แปด เดือน ได้มุ่งมั่นตั้งใจทำงาน รักษาสุขภาพ ทำตัวให้สดใส เพื่อให้การเดินทางมาถึงในวันเกษียณอายุราชการ ปฏิบัติหน้าที่ ที่รับผิดชอบอย่างเต็มที่เต็มความสามารถและด้วยความรักในอาชีพราชการไม่เคยหวังว่าจะได้รับอะไร ตอบแทนเกินกว่าสิ่งที่ระบบราชการมีให้ ขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาทั้งในอดีตและปัจจุบันทุกท่าน พี่ๆที่เกษียณอายุไปแล้ว เพื่อนๆและน้องๆผู้ร่วมงานทุกคน พี่ได้รับความรักความอบอุ่นและมีความสุขกับบ้านหลังที่สองแห่งนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จะเก็บความทรงจำที่ดีๆ นี้ไว้ตลอดไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนีภูผา เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี ชำนาญงาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เริ่มรับราชการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รวมเวลาราชการ สามสิบแปด ปี ปัจจุบันปฏิบัติงานกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ รับผิดชอบงานการเบิกเงินสวัสดิการ เงินอุดหนุน และค่าตอบแทนวิทยากรสอนศาสนาอิสลาม โอกาสนี้ขอขอบคุณผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตทุกท่านที่ได้ร่วมปฏิบัติงานกันมาจนถึงวาระเกษียณ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ทุกคนที่ได้ร่วมปฏิบัติงานกันมาอย่างอบอุ่นและมีความสุข การเกษียณคือการสิ้นสุด แต่ไม่สิ้นสุดสายใยและผูกพัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อารมณ์ทองสมบูรณ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุ ชำนาญงาน ปฏิบัติงานพัสดุ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต หลังฝนตกจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ ดิฉันภูมิใจในอาชีพรับราชการ งานที่รับผิดชอบต้องรู้ระเบียบกฎหมายแนวปฏิบัติในการทำงาน ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เคยร่วมงานทุกท่าน ทั้งในสำนักงาน โรงเรียนและบุคคลภายนอกอื่นๆ จนสามารถทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายขององค์กร จนครบเกษียณอายุราชการ วันนี้ภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบได้สิ้นสุดลง คงเหลือไว้แต่ความรักความผูกพัน จะเก็บความประทับใจและสิ่งดีๆไว้ตลอดไป ขอส่งมอบภาระหน้าที่ให้น้องๆรับช่วงต่อไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายพงษ์ธรจันทร์พลโท ผู้อำนวยการโรงเรียนวิชิตสงคราม อายุราชการ สามสิบเก้า ปี ความประทับใจในการทำงาน ประทับใจที่ได้เป็นข้าราชการครู และรับราชการมาจนเกษียณอายุราชการ คติประจำใจ การเริ่มต้นที่ดีมีชัยไปครึ่งหนึ่ง อุดมการณ์ในการทำงาน ยึดหลักอุดมการณ์ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ทุกคนในองค์กร เพื่อให้ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และทุกภาคส่วนของชุมชน มีความสุข ในการที่จะร่วมคิด ร่วมทำ และก็ร่วมภาคภูมิใจในการจัดการศึกษา ให้เป็นที่รัก เป็นที่ศรัทธาของทุกๆคนในองค์กร เมื่อเป็นที่รักเป็นที่ศรัทธา เขาก็จะมีความชื่นชอบ เขาก็จะเชื่อ และก็จะช่วย มีความรักความเมตตากับทุกๆคน ด้วยการคิดดี พูดดี ทำดี เป็นสี เป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพ พรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่ทำเอง สิ่งที่ประทับใจสูงสุดก็คือความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกๆคน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายสุธีคำปลูงผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเทพนิมิตรครับ ก็ดีใจที่ได้เกษียณครับนะก็ตลอดระยะเวลา สี่สิบสอง ปีนะครับที่ได้ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาตินะครับ ก็มีความภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาผู้เรียนนะครับพัฒนาสถานศึกษานะครับงั้นก็ถึงเวลานะครับ ก็จะได้พักผ่อนนะครับก็ต้องเรียกว่าต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณราชการนะครับที่ทำให้ผมได้ประกอบอาชีพนี้นะครับแล้วก็ขอบอกว่าภูมิใจนะครับที่ได้เกษียณใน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 วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอัจนาเกษมพัทรา รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสปัมมงคลวิทยา ค่ะ ครูคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ การให้ข้อชี้แนะ การให้ความรักความเมตตา ความเอื้ออาทร รวมทั้งการเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์และเพื่อนร่วมงาน ตลอดระยะเวลา สามสิบหก ปีเศษ ตนได้ประพฤติตามแนวปฏิบัติของทางราชการ รวมทั้งการให้สิ่งต่างๆ ดังกล่าวข้างต้น แก่ลูกศิษย์และเพื่อนร่วมงานมาโดยตลอดระยะเวลา ส่งผลให้เห็นถึงภาพของผู้เรียนสามารถแก้ปัญหานำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว รวมถึงภาพของคุณครูที่จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning หากสิ่งต่างๆดังกล่าวได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เชื่อแน่ได้ว่าการพัฒนาการศึกษาบรรลุตามเป้าหมายในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณฑาคำโปร่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงานในหน้าที่ของดิฉัน สามสิบแปด ปี และในสถานศึกษา สาม แห่ง ดิฉันมีความประทับใจในการทำงานที่มีผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียน ที่ให้ความร่วมมือในการทำงานของดิฉัน ดิฉันสามารถทำให้นักเรียน มีพลังบวกในการเรียนรู้ ทำให้เพื่อนร่วมงานอยู่กันร่วมกันได้อย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณครอบครัว ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลภูเก็ต ผู้ปกครองนักเรียนทุกคนที่ทำให้ดิฉันในมีวันนี้ในวันเกษียณที่น่าภาคภูมิใจและสง่างามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางนงลักษณ์ทองคำ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนวิชิตสงครามค่ะ อันดับแรกนะคะ ภาคภูมิใจที่เป็นคนไทย แล้วก็เป็นข้าราชการครู ได้สั่งสอนนักเรียนด้วยความรักความเมตตา ปลูกปัญญาควบคู่กับคุณธรรม ซึ่งสอนไปรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่จบไปแล้วก็ได้ประกอบอาชีพในอนาคต เราก็ยังเป็นครูอยู่เหมือนเดิม และวันนี้ถึงวันเกษียณแล้วนะคะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ได้สั่งสอนศิษย์ไป และขอให้ศิษย์จดจำในอนาคตต่อไปในข้างหน้านะคะ แล้วก็ทางนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็คณะครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษา ขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน แล้วก็ชีวิตครอบครัวตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูวันเพ็ญหมั่นฝึกพันธ์ ครูโรงเรียนวัดเทพนิมิตร รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เกษียณอายุราชการวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดระยะเวลาที่ทำงานมา ถือคติประจำใจว่าจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด และก็มีความภาคภูมิใจที่ได้สร้างศิษย์ให้เป็นคนดี มีความรู้ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุทธินีจันทร์พลโท เป็นคุณครูโรงเรียนวัดเทพนิมิตรค่ะ รับราชการมา สามสิบหก ปีเต็มค่ะ ความประทับใจนะคะ อันดับแรกก็ขอขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ทำให้ลูกได้เป็นข้าราชการครู และก็ได้เป็นข้ารับใช้ของแผ่นดินนะคะ ความภาคภูมิใจก็คือดีใจที่เห็นลูกศิษย์ที่ตัวเองได้สั่งสอนมาก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง และก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูวิริศสิริสนธิ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดลัทธิวนาราม ตลอดระยะเวลารับราชการครูมา สี่สิบเอ็ด ปี ในความภาคภูมิใจของครูวิริศก็คือ การเป็นครูได้อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เขาเป็นคนดี ครูก็เปรียบเสมือนชาวสวนคนหนึ่ง ที่คอยหมั่นดูแลรดน้ำต้นไม้ให้เจริญงอกงาม ผลิดอกออกผลสามารถนำออกไปขายได้ ครูก็เฉกเช่นกัน ก็ต้องอบรมสั่งสอนศิษย์ให้ศิษย์เป็นคนดีมีความรู้ จนศิษย์สามารถประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นคือความภาคภูมิใจของครู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิลาวัลย์ศรีดอกบวบ ตำแหน่งครูโรงเรียนถลางพระนางสร้างค่ะ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษค่ะ สำเร็จการศึกษาวิชาเอกการบริหารการศึกษาในระดับปริญญาตรีค่ะ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเขาวง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สิ่งที่ประทับใจดิฉันมากที่สุดก็คือ ดิฉันไม่ได้จบในสาขาวิชาเอกภาษาไทย แต่ก็สามารถที่จะสอนในทุกๆวิชาได้นะคะ แล้วก็ที่ที่ประทับใจมากที่สุดก็คือคำพูดที่นักเรียนพูดกับดิฉันว่า หนูรักคุณครูค่ะ ผมรักคุณครูครับนะคะคติประจำใจก็คือทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้นไม่ถูกใจก็จะไปให้ถึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูชัญญา ประทีปณถลาง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านลิพร เริ่มรับราชการบรรจุครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงเรียนบ้านคลองเหีย จังหวัดพังงา รวมจนถึงปัจจุบัน สามสิบสอง ปี ความประทับใจในการรับราชการครูก็มีความประทับใจมากที่สุดก็คือการได้อยู่จนถึงวัยเกษียณจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็ความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ ดิฉันนี่นะคะจบครูเกษตรนะคะ แต่ก็สอนวิชาภาษาไทยมาตลอด ดังนั้นครูไทยต้องสอนได้ทุกวิชานะคะ คติประจำใจในชีวิตครูคืออาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ นั้นจงทำตัวอย่างที่ดีให้มีมากกว่าคำสอนนะคะ หกสิบ ปีที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์พันทิพย์ จากตำแหน่งช่างไม้สี่โรงเรียนวัดลัทธิวนาราม ผมเข้าทำงานมาแล้วก็ สามสิบสี่ ปี สี่ เดือน สาม โรงเรียนครับ โรงเรียนแรกโรงเรียนป่าคลอก โรงเรียนอบจ และโรงเรียนวัดลัทธิวนาราม ครับ สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คือเพื่อนร่วมงานครับ ผู้บริหารและก็เพื่อนร่วมงานทุกท่าน ให้คำปรึกษา ให้คำชี้แนะ ให้โอกาส ให้ทุกอย่างกับผมครับ ผมประทับใจมาก ครับ สอง ความภาคภูมิใจของผมก็คือ ผมมีความรู้แค่ป เจ็ด แต่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในการศึกษา นั่นคือเป็นสิ่งที่เป็นที่สุดของผมนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่ง ผมอยากจะฝากว่า บุคลากรทุกท่าน ที่เข้ามาทำงานแล้วขอให้ท่านทำงานให้เต็มความสามารถ เพื่อเด็กของเพื่ออนาคตของเด็ก ไทยนะครับผม สวัสดีครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความ ตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ขึ้นชื่อว่าครูเป็นที่รู้กันอยู่ทุกคน มีหน้าที่ ฝึกฝน ให้ทุกคนร่ำเรียนเขียนอ่าน ถึงจะเหนื่อย เพียงไหนใจก็เบิกบานขอให้ศิษย์รู้วิชาการเป็นรากฐานในวัน ข้างหน้า ลูกศิษย์ได้ดีครูก็มีแต่ความภูมิใจ ครูเฝ้าช่วยผลักไส ให้ทุกคนก้าวไกลโออา ขอให้ศิษย์ ทุกคนที่ตนสอนมา สูงด้วยเกียรติและการวิชาเท่านี้แหละนะหน้าที่ของครู ชีวิตของครู เขาเปรียบเหมือนกับเรือจ้างรับส่งศิษย์ถึงปลายทางอย่าไปหวังให้ใครเลี้ยวดู พอเท้าถึงฝั่งไม่หันหลังกลับมามองครูเรือลำนี้ก็ยังอยู่ คอยรับส่งคนอื่นต่อไป ลูกศิษย์ทั่วไป เคยสอนไว้เป็นใหญ่นายคน ครูยังเฝ้า ฝึกฝน อนุชนรุ่นหลังไปใหม่ ขอให้ศิษย์ ได้ดีครูก็สุขใจถึงตำแหน่งน้อยนิดเพียงใด ครูก็ภูมิใจ หน้าที่ของครู